อ่ะไหนๆเราวิ่งไม่ได้เรามาสอนความรู้แล้วกัน ถ้าเกิดสมมติเราอ่ะซื้อรถหรือซื้อบ้านหรือซื้อคอนโดใช่ไหม ฉันขอแนะนำว่าให้เราใช้เป็นชื่อตัวเองเลย อย่างคนรู้จักฉันอ่ะ มันขอตังค์ผู้หญิงใช่ไหมมันอ่ะ บ้านรถทุกอย่างเป็นชื่อมันหมด แต่เงินอ่ะผู้หญิงจ่าย แต่เฉพาะร้านอ่ะจะเป็นชื่อผู้หญิง ไม่ใช่ชื่อมัน เข้าใจปะ เข้าใจปะ คือง่ายๆ คือมันเห่อของเว้ย คือเวลาทำอะไรให้ใช้ชื่อเราหมดไว้เพื่ออะไรว่าเผื่อเลิกกัน ไอ้ของพวกเนี้ยจะได้เป็นของเราเข้าใจเผื่อเลิกกัน นี่คือคิด เผื่อเลิกกัน อย่างน้อยยังมีบ้านมีรถ อย่างน้อยเออซื้อแล้วเดี๋ยวแบบมีคอนโดอย่างเงี้ยเอาไปปล่อยเช่าได้อย่างเงี้ยเผื่อแบบเผื่อวันไหนตกอับแบบจนๆเงี้ยเข้าใจปะ เผื่อเลิกกันเข้าใจปะ เนี่ยเป็นชื่อเราอย่างฉันเนี่ยซื้ออะไรก็จะใช้ชื่อตัวเองไม่ใช้ชื่อผู้หญิง เพราะว่าฉันอะง่ายๆคือเปลี่ยนผู้หญิงบ่อย ฉันก็เลยต้องใช้ชื่อตัวเองทั้งหมดเข้าใจปะ